สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รัชนก ศรีโลพันธุ์นะคะ นักร้องในสังกัดของบริษัทแกรมมี่โกลด์ค่ะ
ครับอ้าววันนี้ได้รับเกียรติมาร่วมงานอะไรไปไงมายังไงทำไม
ไปไงมาอย่างไร ค่ะ จริงๆ วันนี้นะคะ นกก็เรียกว่าได้รับเกียรติจากอาจารย์หัตถา เลขจิตค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวก็คือนับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์นะคะ อาจารย์มีกิจกรรมดีๆ กับมูลนิธิหัตถาธรรมนะคะ ไม่ว่าจะสร้างโบสถ์สร้างพระหรือว่าทำการกุศลใดอย่างเงี้ย ในฐานะนกที่เป็นลูกศิษย์นับถืออาจารย์มากว่า 10 ปีค่ะ ก็จะมาร่วมกับทุกๆกิจกรรมที่อาจารย์ทำค่ะ แล้วก็วันนี้ทราบว่าเป็นข่าวดีที่มีการบวงสรวงละครเรื่องมนตรานาคราชนะคะ ที่จะมีการ on air ทางช่อง 5 ค่ะ วันนี้นกก็เลยได้รับเกียรตินะคะ มาร่วมถวายเสียงในพิธีบวงสรวงนะคะ ก็ถวายในบทเพลงพุทธานุภาพ แล้วก็ผลงานเพลงระบำเทพบันเทิงด้วยค่ะ ก็ขอให้ละครมนตรานาคราชนะคะ เป็นที่นิยมขอให้ทุกคนชื่นชอบนะคะ การถ่ายทำแล้วก็การแสดงทุกอย่างราบรื่นสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ
เรื่องจากบินมาจากจังหวัดไหนฮะเนี่ย
ค่ะ จริงๆ ปกติแล้วเนี่ยนกก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีการไปเป็นกรรมการตัดสินประกวดร้องเพลง ที่มจรนครศรีธรรมราชค่ะ ก็น้องๆจะมาร้องเพลงประกวดร้องเพลงส่งเสริมคุณธรรมค่ะ นกก็ไปร่วมเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินนะคะ ก็จะมีพี่โกไข่แล้วก็พี่อินบุรกันด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้พอทราบว่ามีข่าวดีนะคะ
อืม
มีพิธีบวงสรวงก็รีบบินกลับมาแล้วก็มาให้ทันถวายเสียงในวันนี้ค่ะ
เป็นกรรมการหนักใจไหมฮะนักร้องน้องๆที่เข้าวงมาให้ม่
โอ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทางมจรเนี่ยจัดมา 14 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีน้องๆเนี่ยเข้าร่วมการประกวดในทุกๆกิจกรรมนะคะ ซึ่งในส่วนของนกจะเป็นเรื่องของการประกวดร้องเพลงคุณธรรม ส่งเสริมศีลธรรมคุณธรรมนะคะ ก็ปีนี้รวมๆแล้วทั้งประถมและมัธยมเกือบ100โรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็มีน้องๆรวมถึงคณะครูที่ร่วมกิจกรรมกว่า 6,000 คนเลยนะคะ ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วยค่ะ นกก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆกับกิจกรรมดีๆนี้ที่ได้ไปร่วมกว่า
ครับ
14 ปีแล้วค่ะ
ก็คือไปร่วมกิจกรรมเป็นกรรมการตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
ก็ไป้เป็นกรรมการด้วย แล้วก็มีการโชว์แบบมินิคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงเป็นที่ตอบรับดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้รับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางมจรนครศรีธรรมราชจัดนะคะ แล้วก็ได้รับ ความร่วมมือจากผู้ใหญ่อีกหลายฝ่าย แล้วก็ได้รับความนิยมจากน้องๆนะคะ นักเรียนเยาวชนมาร่วมประกวดในหลากหลายสาขาที่ทางมจรนครศรีธรรมราชจัดขึ้นค่ะ
อืมเราเป็นกรรมการเราเป็นลักษณะสายยังไงครับสายดุไหมครับหรือว่าสาย
<laughs> จริงๆ โอ้โห ยิ่งน้องๆ เด็กประถมด้วยนะคะ ทุกคนมาด้วยความสดใสน่ารักค่ะ แล้วก็เพลงที่ใช้ร้องเนี่ย เรียกว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจหรือส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นกรรมการทุกคนค่อนข้างจะเป็นแบบกรรมการสายใจดีหน่อยนะคะ แล้วก็พูดเพราะๆกับน้องๆแบบให้กำลังใจให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วตัดสินใจยากไหมที่ว่าจะเลือกคนไหนให้รับรางวัลอะไรยังไง
ยากมากค่ะ เมื่อวานนี้โอ้โห เรียกว่ามีหลายทีมที่มีความสามารถสูสีกัน แล้วก็มีข้อเด่นข้อด้อยแตกต่างกันนะคะ บางทีมก็ด้วยเพลงที่ใช้ในรอบตัดสินนะคะ จะเป็น เพลงประจำของมจรนครศรีธรรมราชนะคะเป็นเพลงมหาแห่งศรัทธามหาจุฬานิรันดร์ซึ่งจะต้องมีการขับร้องกันเป็นคู่ชายหญิงบางโรงเรียนเนี่ยนักร้องผู้หญิงเก่งบางโรงเรียนนักร้องผู้ชายเก่งแต่พอต้องทำงานเป็นคู่ก็เหมือนกับอีกคนจะต้องห่วงกับอีกคนนึงด้วยอย่างนี้ค่ะโอ้โหก็ต้องเรียกว่าฝึกให้น้องๆรู้สึกให้อภัยรู้จักให้อภัยนะคะแล้วก็คอยช่วยเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนไปด้วยเรียกว่าการทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ
อืมก็เรียกว่ามาสนุกกันใช่
มาสนุกกันมาหาประสบการณ์กันค่ะ
อ่าครับอะไรอย่างนี้แล้วพูดถึงผลงานเราอัปเดตผลงานเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆตอนนี้นะคะนกเองก็ยังอยู่ในสังกัดของบริษัทแกรมมี่โกลด์นะคะแล้วก็จะมีผลงานมีซิงเกิลมาฝากกันเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับเพลงล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเพลง cover นะคะเป็นสไตล์แบบเพื่อชีวิตระดับตำนานนะคะล่าสุดชื่อว่าเพลงเดือนเพ็ญนะคะก็สามารถรับชมและก็รับฟังผลงานเพลงของนกทุกๆผลงานเพลงได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official ค่ะส่วนผลงานเพลง cover อื่นๆนะคะร้องทุกแบบทุกสไตล์เลยสตริงก็ร้องนะคะหรือลูกทุ่งอีสานก็ร้องสามารถติดตามรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube รัชนก ศรีโลพันธุ์ Official ค่ะส่วนข่าวสารหรือเรื่องราวอื่นๆนะคะก็ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Instagram TikTok นะคะหรือ Facebook ต่างๆก็รัชนก ศรีโลพันธุ์แกรมมี่โกลด์ค่ะ
อืมแล้วงานทางเดินสายจะมีเรื่อยๆไหมฮะหรือว่า
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้างานนะคะก็จะมีงานวัดหรืองานอะไรอยู่เรื่อยๆนะคะเร็วๆนี้ก็ 27 กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีที่งานโอท็อปจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่า
ค่ะก็ยังไง
ถ้าใคร ใครสนใจไปฟังกันได้
ใช่ค่ะแฟนๆที่ได้รับชมข่าวนะคะทราบข่าวก็ไปเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ
ครับแล้วเดือนเมษายนวันหยุดยาวมีงานไหมฮะหรือว่าพักผ่อนหรือยังไง
เมษา ก็รับงานไว้มา2 ปีแล้วค่ะเมษาปีนี้เรียกว่าก็ วันที่ 3 เมษายนนะคะก็จะเริ่มที่วัดหลักสี่นะคะจังหวัดสมุทรสาครนะคะแล้วก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยนกจะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็จะรับไว้2วัดทั้ง 12-13 เมษาเลย
อืม
นะคะแล้วก็จะมีช่วง 24 เมษายนนะคะก็จะอยู่ที่วัดไร่ขิงก็จะขึ้นคอนเสิร์ตวันเดียวกันกับอาจารย์ไข่มาริโฮน่านะคะส่วน 27 ก็จะลงไปทางใต้เดี๋ยวหนูนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นนาราหรือยะลานะคะยังไงก็เห็นป้ายเห็นชื่อนะคะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ
อืมให้ติดตามดู โอ้โห เรียกว่าต้องเดินสายละต่างจังหวัด ตลอดเลย
เรียกว่าอาชีพนักร้องคู่กันกับนักเดินทางเลยค่ะก็จะโดยส่วนตัวคือเป็นคนชอบเดินทางนะคะเราได้ไปเห็น
อืม
สิ่งแวดล้อมใหม่ได้เห็นแฟนๆไปพบเจอแฟนๆในจังหวัดต่างๆก็รู้สึกชอบแล้วก็มีความสุขในการเดินทางค่ะ
ครับแล้วแบบเวทีกลางแจ้งเคยประสบพบเจอที่ว่าพายุแรงจนทำให้เวทีล่มอะไรอย่างเงี้ยไหม
พังไหมใช่ไหมคะ
เคยมีไหม
ของนกนี่ส่วนมากเป็นแบบว่า เป็นคอนเสิร์ตทางใต้แล้วทางใต้เนี่ยฝนจะตกเรื่อยๆมันบ่อยครั้งมากเลยแบบว่านกขึ้นเวที4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอนกจะขึ้นเนี่ยลมเริ่มมาฝนเริ่มโปรยแล้วเราก็เปิดตัวด้วยเพลงฝนตกในทะเลทุกคนก็แซวว่าน่าน้องนกเอาฝนมาด้วยอย่างนี้ค่ะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้แต่ว่านอกจากว่าเราเจอช่วงถ้าเป็นพายุถล่มไปอะไรก็คงเจ้าภาพก็จะเลื่อนวันไปเลยอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
เออ ครับ
ยังไม่ถึงขั้นแบบร้องๆอยู่แล้วเวทีถล่มอะไรยังไม่ขนาดนั้นนะคะ
โอเคครับพี่นก
ค่ะ
ฝาก ส่งท้าย
ค่ะ
ติดตามช่อง Channel อีกทีหนึ่งครับแล้วก็ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนกเองก็ขอฝากทุกๆผลงานเพลงนะคะแล้วก็ทุกๆกิจกรรมของนกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok IG Facebook นะคะแฟนเพจของนกนะคะที่รัชนกศิลปันแกรมมี่โกลด์ค่ะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะติดตามได้2ช่องทางนั้นก็คือช่อง YouTube ของ Grammy Gold Official และก็ช่อง YouTube ส่วนตัวของนกค่ะรัชนกศิลปัน Official นะคะก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจกับทุกๆเรื่องราวด้วยฝากผลงานเพลงด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ครับ ติดต่อรับงานได้
ติดต่อรับงานได้ค่ะก็ทั้งบริษัทหรือติดต่อกับนกโดยตรงก็ได้นะคะเบอร์โทรก็จริงๆจะขึ้นไว้ที่หน้าแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะคะฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
อ่า ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ